วันนี้นะคะยุก็เป็นตัวแทนนะคะของรถบ้านดีพร้อมนะคะ มาแจกเงินขวัญถุงนะคะ ให้น้องๆพนักงานที่รถบ้านดีพร้อมนะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะคะของพี่เอ็กซ์นะคะเป็นเมื่อวานนี้นะคะ ก็ขออวยพรนะคะให้พี่เอ็กซ์นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยนะคะ กิจการรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ขอให้พี่เอ็กซ์นะครับมีความสุขมากๆในวันเกิดนี้นะครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ครับผมไม้นะฮะก็วันเกิดนะครับพี่เอ็กซ์ปีนี้ก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะครับ
ผมเจมส์นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับเงินขวัญถุงนะครับ วันเกิดพี่เอ็กซ์ปีนี้นะครับ ผมขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ สุขภาพร่างกายนะครับ แข็งแรงนะครับ
ขอให้พี่เอ็กซ์กิจการรุ่งเรือง แข็งแรงสุขภาพปลอดภัย
ขอให้ร่างกายแข็งแรงครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ อยู่ผมไม่นานนะครับ
ขอให้พี่เอ็กซ์กับพี่นุ้ยนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีกิจการเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นมากขึ้นค่ะ
เนื่องในวันเกิดพี่เอ็กซ์นะครับ ขอให้พี่เอ็กซ์สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ กิจการรุ่งเรืองครับ
ขอบคุณสำหรับเงินขวัญถุงครับ วันเกิดพี่เอ็กซ์ปีนี้ขอให้พี่เอ็กซ์ร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอบคุณครับ